ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแฟนช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาที่ กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับวัดป่าพลาญเพชร อยู่บนเขานะครับบนเขาพลาญเพชร ก็วันนี้ก็จะมาขอพรขอโชคขอลาภซึ่งตรงนี้เองก็จะมี กระท่อมหลวงปู่สวงแล้วก็จะมีบาทโบราณที่นี่นะครับ ก็บาทโบราณบาทดินของหลวงปู่แล้วก็จะมี กระท่อมหลวงปู่นะครับซึ่งเป็นเสาเดิมๆดั้งเดิมของหลวงปู่จริงๆครับที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับ หลวงปู่สวงท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมเนาะ ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมา ให้ผู้มีเซนส์นะครับนาคน้อยจุดงวดก่อนนี่เข้าเต็มๆงวดก่อนนู้นนะงวดที่ผ่านมาไม่ได้มานะครับ ก็จะมีเลขบาทกับเลขของ ธูปเสียงทายจุดขอหลวงปู่นะครับ ธูปตรงนี้ส่วนมากเขาจะแม่นเลขฮานอยนะครับที่นี่นะครับที่หลวงพี่ท่านเคยบอกนะครับ FC ส่วนมากมาจุดแล้วก็จะเจอเลขฮานอยเยอะบ่อยนะครับแล้วก็ FC ลองดูนะครับถ้าชอบก็จัดไปนะครับฮานอยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูจุดธูปเสียงทายกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภ อาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุเด้อหลวงปู่ลูกหลาน มาจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภเอาน้ำมา ถวายหลวงปู่ที่กระท่อม วัดป่าพลาญเพชรนะครับก็ให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภประทานพร FC ที่ชมอยู่ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะครับแก้วแหวนเงินทองอะไรมาเทมาเด้อหลวงปู่ ตัวเลขก็แม่นๆให้ FC ดีเด้อนะครับ เดี๋ยวจะจุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็บาตรดินหลวงปู่
โกมหาลาโภหังปูเชมิสิทธิราโภนิรันตรัง ขออำนาจบุญบารมีหลวงปู่สวง ที่ อยู่ที่นี่ก็ให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภในงวดต่อไปพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สงฆ์สัมปันโนอิติปิโสนโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาล
เห็นหลวงปู่เล่นว่าวหรือวะเนี่ย โยกเยก โอ้หลวงปู่ เล่นว่าวโชว์แล้วหลวงปู่
ก็มาถึงบารมีสะสม ให้ลูกหลานจงเปิด เงินเปิดทอง พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด เปิดโชคเปิดลาภ ให้ข้าพเจ้าและ FC ได้มีโชคมีลาภ ในงวดต่อไปด้วยเถิดหลวงปู่สาธุสาธุสาธุ
ธูปสวยเนาะ นี่คือสัญลักษณ์หลวงปู่นะครับหลวงปู่ชอบมากนะครับกระดิ่งระฆังเล็กๆนะครับแล้วหลวงปู่มาก็จะบีบนี้นะฮะ เลขบ่
ลงไหวเยอะ
นะ
ไม่ไหวแล้ว
จริงบ่ โอ้ทำไมไม่ลงเนี่ย แปลกมากเลย โอ้ดูสิ ธูปทำไมไม่ลง แปลก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับธูปเสี่ยงทาย คุณผู้ชมนะครับมารอลุ้นด้วยกันเด้อนะครับตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหน
ดูเลขอะไร นี่เลขอะไร ไหนไหนดูดู
ชัดตัวน่ะ เลขอย่างวะ
โอ้หอมเลยหอมภาษาเนี่ย
มาแล้วนะครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับตัวหนึ่งตัวไหนเนาะ ลุ้นๆนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเด้อคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวไหนก็ลอง เป็นแนวทางครับปู่ให้แล้วครับปู่ให้แล้วจะเป็นตัวไหนนะครับลุ้นๆนะครับเป็นตัวไหน จะเป็นเลข9หรือเปล่าเนาะตัวแรก เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ขอปู่3ตัวเน้นๆนะครับ ธรรมดาเด้อ เป็นหินที่เมืองหลวงปู่เลย ที่ว่าเป็นเสา เป็นเสา อันโขงเนาะ
เห็นกี่ตัวแล้วเนี่ย กี่ตัวแล้ว ศูนย์หรือเก้า
ศูนย์มั้งนะครับศูนย์มาก่อน
ศูนย์ครับศูนย์
ศูนย์มาก่อน ศูนย์ ศูนย์ผมตั้งกล้องฝาท้ายไว้ก่อน ศูนย์ครับศูนย์มาแล้ว
ศูนย์มาแล้ว
แต่ไม่ติด
ไม่ติดหรอก แบตผมจะหมดนะ หมดเลยตอนนี้
ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลขที่จุดธูป เสี่ยงทายนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับนี่ครับคุณผู้ชมมาแล้วครับ031โอ้
วันนี้แอดก็ได้เดินทาง
031 031
เขาพระลานเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชร
ชัดมากครับ031นะครับคุณผู้ชม031โอ้
ตัวเลข
031นะครับ
ดีนะครับ
งวดก่อนของหลวงปู่
ก็
หลวงปู่
เดินทางมาก็
คำเสนนะครับก็03 บอกงวดนี้บอก
ท่อมหลวง
031
ที่
3กับ8ตัวเดียวกันแล้วก็7กับ1ก็ตัวเดียวกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับนะก็มีโอกาสที่จะ
ตัวเลข
ลองดูนะครับอ่ะ
เป็นแนวทางอีกที
ก็ไปลองดูอาจจะเป็นเลขฮานอยก็ได้เด้อนะครับลองดูเด้อนะครับสำหรับ FC ที่รับชมอยู่เนาะนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับตัวนี้นะเอา
ครับที่ช่วยติดตาม
อยู่ที่กระ หลายคนหลายท่านก็บอกอยู่ที่ไหนอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่าพลาญเพชรนะครับอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่าพลาญเพชร ก็ มาไหว้ได้นะครับวัดป่าพลาญเพชร อยู่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยหลวงพ่อเพชรศิษย์เอกหลวงปู่สวงท่านอาจจะรู้จัก นะหลวงพ่อเพชรเคยเดินตามหลวงปู่สวง เคยฉัน ข้าวกับหลวงปู่สวงนะครับ จน ฉันข้าวนี่ไม่หิว เป็นอาทิตย์ครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยจุดธูป9 ดอกนะครับไหว้หลวงปู่แล้วนะครับFC ทุกท่านนะคุณผู้ชมนะครับขอให้รวยๆเด้อนะครับวันนี้ได้เอาน้ำมาถวายหลวงปู่นะครับแล้วก็เครื่องดื่ม เทียนมาถวายหลวงปู่ด้วย แล้วก็สังฆทานยาต้องขอบคุณ พี่ชนดา ธรรมดานะครับ พวงเอี่ยมนะครับแล้วก็พี่ดร.สดาวดีนะครับเอาน้ำมาถวายด้วยนะครับก็เหลืออีก4 วัดนะครับเดี๋ยวจะไปต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะไปถวายน้ำต่ออีกนะครับคุณผู้ชม นะสาธุสาธุให้ ทุกคนทุกท่านนะมีโชคมีลาภนะครับร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี สาธุสาธุ นี่คุณผู้ชมนะครับที่เคยสร้างพระนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจำได้ไหมนะครับ สวยมากสาธุสาธุนะครับขออนุญาต ลูกหลานขออนุญาตถ่าย นี่ครับ องค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับสวยงามมากหลวงพ่อขาว คุณผู้ชมนี่ก็เป็นกระท่อมหลวงปู่สวงอีกกระท่อมหนึ่งนะครับที่ทุกคนทุกท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอาจจะไม่รู้จักนะครับอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับวัดป่าพลาญเพชรแต่หลายคนหลายท่านเอ้ยกระท่อมหลวงปู่ทำไมเยอะนะครับเยอะนะครับเยอะมากนะครับหลวงปู่ชอบอยู่ตามป่าตามเขาแต่ถ้าอยู่ในวัดก็หลวงปู่ก็จะทำกระท่อมนะครับคุณผู้ชมหลวงปู่จะทำกระท่อมอยู่ นะครับ ครับโอเคครับคุณผู้ชมนะครับก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม